เชื่อหรือไม่ ว่าของเล่นชิ้นเล็กๆทำให้เกิดเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ และโลกต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่วันที่วิลเบอร์และออวินไรท์ได้รับลูกข่างบินของจีนจากบิดา พวกเขาสงสัยว่ามันร่อนได้อย่างไร คำถามง่ายๆนี้ได้จุดประกายความเป็นนักประดิษฐ์และจินตนาการที่อยากจะบิน ให้ลุกโชติช่วงขึ้นนับแต่วินาทีนั้น สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พี่น้องตระกูลไรท์นำอากาศยานที่พวกเขาตั้งชื่อว่า The Flyer ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าได้สำเร็จ ที่เมืองคิตตี้ฮอค นอร์ทแคโรไลนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในที่สุดพวกเขาก็ทำให้มนุษย์บินได้อย่างฝัน หลังจากการบินครั้งแรกของโลกเกิดขึ้นได้เจ็ดปี ปฐมบทของการบินในประเทศไทยจึงเริ่มต้นขึ้น เมื่อนายชาล ฟอนเดนบอน นักบินชาวเบลเยียม เดินทางมาแสดงการบินให้ชาวไทยได้ชมเป็นครั้งแรก ณ สนามม้าสระปทุม ครั้งนั้น นายพลเอก สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ เสนาธิการทหารบกได้ร่วมบินด้วย กิจการบินของไทยเริ่มชัดเจนขึ้น เมื่อจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช เสนาบดีกระทรวงกลาโหม เสด็จเยี่ยมชมกิจการทหารในทวีปยุโรป และทรงพบว่ากิจการบินในประเทศฝรั่งเศสก้าวหน้าไปเป็นอันมาก จึงกลับมาปรึกษากับนายพลเอกสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กอบกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราโชบายในการทำนุบำรุงกิจการทหารอยู่ก่อนแล้ว จึงพระราชทานกำเนิดให้กับกิจการบินของไทย วันนี้ได้เห็นแล้ว ซึ่งกิจการของกองบินได้ดำเนินไปได้อย่างดียิ่ง ของสิ่งนี้โลกเขาก็นับว่าเป็นของยากมากอยู่อย่างหนึ่ง แต่ก็ได้มาเห็นคนไทยแท้ๆทำได้อย่างดีจริง ในขณะเดียวกัน จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ทรงสานต่อกิจการด้านต่างๆของกองทัพอากาศให้เจริญก้าวหน้าขึ้นตามลำดับ และทรงสนับสนุนด้านการบินอย่างเต็มที่ ตามพระราชดำรัสที่ว่า กำลังในอากาศเป็นโล่อันแท้จริงอย่างเดียว ที่จะป้องกันสงครามมิให้มาถึงประเทศเราได้ อีกทั้งยังประโยชน์อย่างยิ่งในด้านคมนาคม นับว่าพระองค์ทรงเป็นผู้วางรากฐานบนแนวทางการเสริมสร้างกำลังทางอากาศของประเทศไทยอย่างแท้จริง พระองค์จึงได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกองทัพอากาศไทย ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นายทหารสามท่านซึ่งกระทรวงกลาโหมส่งไปศึกษาด้านการบินได้สำเร็จการศึกษาเป็นนักบินชุดแรกของประเทศไทย จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการจัดตั้งแผนกการบินขึ้น ทั้งสามท่านจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นบุพการีทหารอากาศ ซึ่งในขณะที่ศึกษาอยู่นั้น ทั้งสามท่าน ยังเป็นผู้ทดลองบินเครื่องบินที่กระทรวงกลาโหมสั่งซื้อจากฝรั่งเศสแล้วจึงส่งกลับประเทศไทยด้วย นับจากนั้นมา กิจการบินของไทยก็เจริญก้าวหน้าพัฒนาขึ้น จากแผนกการบินจึงได้รับการยกฐานะตามลำดับ ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นกองบินทหารบก ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นกรมอากาศยานทหารบก ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เปลี่ยนชื่อเป็นกรมอากาศยาน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แยกตัวออกจากกองทัพบก และได้รับการยกฐานะเป็น กรมทหารอากาศ จนกระทั่ง วันที่ เก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จึงเปลี่ยนเป็นกองทัพอากาศ โดยมีนาวาอากาศเอกพระเวชยันต์รังสฤษฎิ์เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศคนแรก เราต้องสร้างเครื่องบินของเราขึ้นใช้เองให้ได้ นั่นคือปณิธานที่ตั้งมั่นของพันโทพระเฉลิมอากาศ หนึ่งในบุพการีของทหารอากาศไทย ในสมัยที่กองทัพอากาศยังเป็นกรมอากาศยานนั้น มีเครื่องบินสำหรับฝึกและใช้งานเพียงแปดเครื่องทำให้ชำรุดทรุดโทรมยากแก่การซ่อมบำรุงอะไหล่และอุปกรณ์ต่างๆไม่สามารถหาได้ในประเทศไทย กรมอากาศยานจึงแก้ปัญหาด้วยการซ่อมสร้างเครื่องบินเหล่านั้น จนสามารถประกอบชิ้นส่วนต่างๆได้ครบทั้งลำ ต่อมาพระเวชยันต์รังสฤษฎิ์ ซึ่งชำนาญเรื่องโครงสร้างอากาศยาน ได้ร่วมมือกับหลวงเนรมิตไพชยนต์ ที่ชำนาญด้านเครื่องยนต์ เพื่อคิดออกแบบและสร้างเครื่องบินของคนไทยขึ้น ด้วยไม้และวัสดุที่หาได้ในประเทศ ในขณะที่ดำเนินการสร้างอยู่นั้น พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีได้เสด็จเยี่ยมชม และได้ทอดพระเนตรการทดลองบินด้วย แม้จะพบกับปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมาประกอบเข้าด้วยกันโดยเฉพาะเครื่องยนต์ แต่ในที่สุดท่านทั้งสองก็สามารถสร้างเครื่องบินลำแรกที่ออกแบบโดยคนไทยได้สำเร็จ และได้รับการตั้งชื่อว่าบริพัตรตามพระนามของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติที่ท่านมีคุณูปการต่อกิจการบินของไทย เครื่องบินบริพัตรสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทย ด้วยการบินไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้านถึงสองครั้ง คือบินไปเยือนกรุงเดลีประเทศอินเดีย และกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม หากมองลึกลงไปจะพบว่า บริพัตรไม่ใช่แค่เครื่องบินที่คนไทยออกแบบและสร้างเองเท่านั้น แต่บริพัตรเปรียบเสมือนตัวแทนของบรรพบุรุษ ที่บอกเล่าถึงความมุ่งมั่นอุตสาหะและความรักในเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศชาติซึ่งเราลูกหลานพึงระลึกไว้เป็นแบบอย่างสืบไป เรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจ รวมทั้งประวัติศาสตร์ด้านการบินของไทยที่กล่าวมาทั้งหมดได้รวบรวมและเก็บรักษาไว้อย่างดี ในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศตามเจตนารมณ์ที่ว่า มุ่งสู่การเป็นหอเกียรติภูมิของกองทัพอากาศ และแหล่งเรียนรู้ของชาติด้านการบิน อาคารจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศแบ่งออกเป็นหกส่วน ได้แก่ อาคารสำหรับจัดแสดงประวัติการบินของไทย อากาศยานที่ออกแบบและสร้างโดยคนไทย อากาศยานที่เคยประจำการในกองทัพอากาศหลังสงครามโลกครั้งที่สอง อาคารสำหรับจัดแสดงอากาศยานหาดูได้ยาก โดยเฉพาะเครื่องบินที่เหลือลำเดียวในโลกอย่างฮอกสาม และคอแซ อาคารสำหรับจัดแสดงเครื่องแบบทหารอากาศ เครื่องหมายยศ อุปกรณ์การบิน ห้องปรับอากาศความดันต่ำ เครื่องฝึกบินจำลอง อาคารสำหรับจัดแสดงเฮลิคอปเตอร์ และเครื่องบินขับไล่ใบพัดรุ่นสุดท้าย นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินลำเลียงและเครื่องบินขับไล่ จัดแสดงไว้ตามส่วนต่างๆ โดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า บี เครื่องแรกจากสายการผลิตของโลก นับจากปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก จวบจนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติหน้าที่ของลูกทัพฟ้าไทย ได้แสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ ทั้งในการเตรียมกำลังทางอากาศเพื่อคุ้มครองและรักษาอธิปไตย รวมทั้งการประยุกต์ใช้อากาศยานเพื่อพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือประชาชนในยามประสบภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าในยามศึกหรือสงบ ชีวิตของเหล่าทหารอากาศมิเคยหยุดนิ่ง สายตาที่เฉียบคมดุจอินทรี ยังคงเฝ้ามองประเทศด้วยความระแวดระวัง ปีกที่แผ่กว้างพร้อมจะปกป้อง และทะยานสู่จุดหมายอย่างรวดเร็ว ทุกคราวที่ประชาชนต้องการ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศได้ทำหน้าที่เก็บรวบรวมประวัติศาสตร์ด้านการบินและถือเป็นแหล่งเรียนรู้ของชาติเชื่อมต่ออดีตกับปัจจุบัน ให้ประชาชนรวมทั้งอนุชนรุ่นหลัง พัฒนาสู่อนาคตด้วยความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษไทย และจะยังสืบทอดเจตนารมณ์ในการรักษาสมบัติอันล้ำค่าของแผ่นดินไว้ ตราบนานเท่านาน